แปด ปีรอความยุติธรรม ปิดฉากคดีน้องเมย หลังศาลทหารพิพากษา แต่กลายเป็นข้อกังขาจนสังคมเกิดคำถาม หรือศาลทหารกับความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
เราก็สู้ให้เขาจน จนตอนนี้นะ จนตอนนี้เราก็ สู้เขาเนี่ยแปดปีเนี่ยสู้ให้รู้ว่าสิ่งสิ่งที่เจ้าเมยเนี่ย โดนกล่าวหาว่า ผิดระบบกิตติศักดิ์เนี่ย เขาไม่ได้ผิด และเขาไม่เคยโกหก
คดีของน้องเมยหรือนักเรียนเตรียมทหารภัคพงษ์ตัญญาการ กลับมาเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่แหม่มแม่ของน้องเมย โพสต์ Facebook แปด ปีที่รอคอย คดีรุ่นพี่สั่งทำรงวินัย จนต่อมาน้องเมยเสียชีวิตศาลทหารนัดอ่านคำพิพากษาชั้นฎีกา วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงษ์ปราจีนบุรี แปดโมงครึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อกับแม่ของน้องเมยเดินทางมาตามนัดที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงษ์ปราจีนบุรี
เป็นคดีทำร้ายร่างกายนะคะ เป็นคดีทำร้ายร่างกาย เป็นคดี แรกเลยที่ นักเรียนบังคับบัญชา สั่ง ทำลงวินัยทำโทษ ในท่าที่ผิดกฎระเบียบโรงเรียนนะคะ ค่ะ ที่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางเดินแล้วหาว่าน้อง ผิด เขาเรียกไหมผิดระบบกิตติศักดิ์ นะที่ว่าเราก็สู้ให้เขาจน จนตอนนี้นะ จนตอนนี้เราก็ สู้เขาเนี่ยแปดปีเนี่ยสู้ให้รู้ว่าสิ่งสิ่งที่เจ้าเมยเนี่ย โดนกล่าวหาว่า ผิดระบบกิตติศักดิ์เนี่ย เขาไม่ได้ผิด และเขาไม่เคยโกหก นะคะจากคำสั่งศาล ชั้นต้นและอุทธรณ์จนวันนี้ถึงฎีกาเนี่ยเราจะมาฟังวันนี้แม่เนี่ย มาร้องทุกข์แทนเขามาแก้แทนเขา และ ขอฟัง คำสั่งฎีกาก่อนว่ายังไง นะถ้าผลออกมาดี เมย เขาหลุด ข้อกล่าวหาข้อครหานี้มานะติดตัวเขาไปจนวันตายจนณปัจจุบันเนี่ยพี่ไม่สบายใจใช่ค่ะแปดปี
แปดปีแล้วนะ ที่ให้กลาโหมชดใช้เนี่ย
ครับ
ตกลงเขาชดใช้แล้วหรือยัง หรือยังไงมี
ยังไม่ได้
ยังค่ะ
ข่าวลือ
ชดใช้เลยแล้วก็ปล่อยข่าวกันมาผมรับตังค์มาเนี่ยสองไฟต์เนี่ยไฟต์แรกยี่สิบล้านสองไฟต์ที่สองสิบล้าน
ยังยัง
ผมอยากจะทราบว่าเอาตังค์ตรงไหนมาให้ผม คุยยังไม่เคยคุยกับผมเลยเขายังไม่เคยให้เกียรติเราเลยสักนิดนึงมาคุยกับเราหรืออะไร
ด้วยความเป็นแม่ นะอย่างที่พี่บอก พี่ยังมีความหวัง แม้ เป็นแสงเนี่ย เล็กๆเล็กๆที่ปลายอุโมงค์อะนะพี่ก็จะไปพี่ก็ยังหวังเนาะพี่ก็ยังหวังอยู่ในหัวใจพี่เนี่ยแหละ
แม้จะเป็นแค่แสงเล็กๆที่ปลายอุโมงค์แต่หัวใจของคนเป็นแม่ยังมีหวังว่าคำพิพากษาวันนี้จะเรียกความเป็นธรรมคืนให้ลูกชายพ้นมลทิน เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีพ่อกับแม่ของน้องเมยเดินทางขึ้นไปห้องพิจารณาคดี จากนั้นเวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบนาทีก็กลับลงมาที่ชั้นล่างขณะที่รุ่นพี่เตรียมทหารที่ตอนนี้รับราชการตำรวจยศร้อยตำรวจโทจำเลยเพียงคนเดียวในคดีน้องเมยก็เดินทางลงมาและแยกไปออกทางประตูด้านข้างแล้วกลับทันที ดูจากสีหน้าท่าทางของพ่อกับแม่น้องเมยหลังฟังคำพิพากษาดูไม่ค่อยดีนัก เพราะศาลชั้นฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นอุทธรณ์
ก็ ศาลฎีกายืน คำพิพากษาตามศาลอุทธรณ์นะคะก็คือให้จำเลย ได้รับโทษ ตามนั้นแต่ ต้องรอ รอ เพราะว่าในการรอนี่ ศาลเห็นว่า จำเลยเนี่ย ยังสามารถ ทำคุณประโยชน์ ให้แก่ประเทศชาติได้ และถ้าสั่งจำเลยสั่งจำลงโทษเลยเนี่ย ก็ทำให้ถ้าออกมาจากการรับโทษเนี่ยจะประกอบสัมมาชีพสัมมาอาชีพยาก จึงให้โอกาส
อืม
สองปี
รอลงอาญา
พี่
โอเคไหมคะ?
อ่ะโอเคไหม คือ อยากจะบอกว่า ในการรับโทษของเขาอะเราโอเคนะไม่ได้ขัดนะ แต่ทีเนี้ยมันมีคำถาม มีคำถามเล็กๆว่าศาลเห็นว่า จำเลยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ แล้วถ้าลูกพี่มีชีวิตอยู่ล่ะ เขาสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ไหม จำเลยเนี่ยโดน อ่า ยังไม่ให้ติดเลยเนี่ย เพราะว่าประกอบ จะยากต่อการประกอบสัมมาอาชีพ แต่ลูกพี่ไม่ได้มีโอกาสไง
อืม
ไม่ได้มีโอกาสไง
แล้วเราจะเชื่อกันได้ยังไงว่าเจ้าหน้าที่อย่างนี้ออกไปจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในลักษณะแบบนี้เพราะเรื่องจริงมันเยอะกว่านี้
เนาะ พี่ถาม เพราะพี่ถามทุกคนนะว่า
อืม
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง เพราะอย่างน้อยเนี่ย จำเลยเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา เป็นนักเรียนปกติธรรมดา เรายังพอเข้าใจได้ แต่นี่เป็นนักเรียนบังคับบัญชา เหมือนกับผู้ที่ กำกฎหมายไว้ในมือ แต่ทำผิดซะเองอะ
อืม
น้องว่าต่อไปเขาจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากขนาดไหน
เราจะเชื่อได้อย่างไร
ลอง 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 ลองเก็บไว้พิจารณาดู
อีจัน เดอะซีรีส์ขอพาคุณผู้ชมไปย้อนปมน้องเมย เด็กชายที่เดินทางตามความฝันอยากเป็นทหาร
เขา ชื่นชอบ และรัก ในการเป็นทหารเนี่ย มาตั้งแต่เด็ก เอาว่าเท่าที่ พูดได้ ชัดๆเลย ก็ เริ่มอนุบาลสาม จะถามเขาว่า อยากเป็นอะไร ไม่อยากเป็นทหาร
ก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ครอบครัวสูญเสียดวงใจ หนึ่งเดือนก่อนหน้านั้น น้องเมยถูกสั่งทำรงวินัยเฉียดตายมาแล้วหนึ่งครั้ง
น้องก็ใช้ชีวิตตามปกติในโรงเรียนเตรียมทหารนะนะ แล้วก็ทั่วไปก็จะมีการฝึกทำรงวินัยอย่างอะไรที่เขาจะพูดให้ฟังว่าไม่มีการทำโทษแต่เป็นการทำรงวินัยก็ตามนั้น มือไม้เจ็บอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าเขาจะหกล้ม พอเขาปล่อยวิ่งทิ้งเขาจะปล่อยม้าแล้ววิ่งกันทิ้งหลายๆร้อยคนมันก็มีหกล้มกันมั่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ วันที่เขา น็อกและช็อกลงไปเนี่ยมันไม่ปกติมันไม่ปกติยังไงมันไม่ใช่การฝึก พี่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่การฝึกมันไม่ใช่การทำรงวินัย มันเป็นการทำโทษ อันนี้พี่เรียกตรงๆเลยนะว่าถ้าใครจะพูดถ้าผบ.ท่านจะโต้พี่จะบอกได้เลยว่า พี่รู้ว่าการทำรงวินัยของท่านบอกอะพี่เข้าใจว่าเป็นยังไงจะทำรงวินัยเดี่ยวหรือจะทั้งหมดรวม พี่ไม่ว่าพี่ไม่เคยไปแตะต้องโรงเรียนอยู่แล้วนั่นมันต้องเป็นตามนั้นซึ่งเขาไปเรียนโรงเรียน ทหาร
ค่ะ
ต้องรับแบบนั้นอยู่แล้วแต่นี่มันไม่ใช่การทำรงวินัย เรียกน้องไปสี่ทุ่ม เข้าห้องน้ำในทหารซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิด ให้น้องทำท่าผิดระเบียบเอาหัวปักที่พื้น ห้องน้ำ
ตรงนั้นเป็นคำสั่งของใครคะ
ของพี่คอมแมนนักเรียนบังคับบัญชาชั้นปีที่สาม นั่นคืออะไรทำรงวินัยเหรอมันไม่ใช่แล้วนะ ใช่ไหมคะน้อง มันเป็นการทำโทษอะไร จน ลูกพี่เนี่ย หัวใจ หยุดเต้นไปแล้วครั้งหนึ่ง หมอได้ ทำการฉีด อ่าเขาเรียกยาอะไรที่ไปเข้าไปกระตุ้นหัวใจ แล้วทำการใช้เครื่อง ช็อต กำลังใส่ไอ้เครื่องช่วยหายใจนะที่ใส่แล้วก็เรามาบีบๆอย่างเงี้ยต้องแทงเข้าไปในคอ ใส่ไปได้หน่อยมั้งเข้าฟ้า พี่ได้เข้ากองพัน กองพันนักเรียนที่สองก็คือ กองพันที่เขาอยู่ ไปหาผู้พัน เราได้คุยได้ถามเขาว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเหมือนไป รับสภาพ โทษของน้องของลูกเราเนี่ยว่าอุ้ยเขาต้องทำผิดอะไรขนาดไหนที่เขาถึงได้โดน ขนาดนี้ ก็ได้รับคำตอบจากผู้พันเองว่า น้องไม่ได้ผิดอะไรครับ อ้าว เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ถ้าเขาไม่ผิด แล้วทำไมเขาถึงต้องโดนขนาดนี้ แล้วมันเกิดมัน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 เกิดขึ้นได้ยังไง มันเป็นการใช้ทางเดินอะไรตรงนั้นน่ะก็ไม่เป็นไร พี่ก็บอกให้ลูกพี่เนี่ยขอโทษพี่เขามันไม่อยากมีใครให้เกิดหรอกเหตุการณ์แบบนี้นะ เราก็ไม่อยากเป็น บาปหรือเป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน น้องยอมขอโทษพี่ แต่พี่ไม่รู้ว่า พี่คนที่ทำน้องอะคิดยังไงกับน้อง ทั้งๆที่น้องได้ได้ขอโทษพี่ แล้ว แล้วคนที่มาขอโทษคุณแม่ กลับไม่ได้เป็นเด็กผู้กระทำ แปลกไหม แต่เป็นเพื่อนคอมแมน สองคน มาขอโทษแม่ แปลกไหม รู้สึกยังไงบ้าง อ่า เราก็ไม่ว่าอะไร แล้วเราก็ไม่ได้ไม่อยากจะติดใจลูกเขาบ้างลูกเราบ้างโอกาสพลาดมันมีโชคดีแล้วที่ลูกเราฟื้นขึ้นมาก็โอเคแล้วครั้งที่สองเนี่ยพี่อยากรู้จริงๆแต่เขาแจ้งว่าแต่ลูกพี่เองอ่ะแจ้งว่าเขาตกบันได
ค่ะ อ๋อน้องบอกว่าตกบันได
ตกบันไดอีกแล้วลงกองแพทย์ไม่กี่วันตกบันไดมาอีก <laughs> พี่บอกเป็นโรคอะไรวะพี่ยังบางทีบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพอพี่ถามเขาเนี่ย เขาไม่พูดหรอก โรงเรียนเขาสอนมาดี หรือเปล่าสิบสองรับกับสิบสามเนี่ยพี่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะตกบันไดมาสูงพี่กลัวว่า ชายโครงหรืออะไรเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหรือว่ามันแตกร้าว พี่เองพาเขาไปสมิติเวชก็ตรวจออกมาก็โอเคไม่มีอะไร
ค่ะ
ซี่โครงไม่มีแตกหัก ไม่มีอะไร อาจจะช้ำกล้ามเนื้ออะไรปกติธรรมดา แล้ววัน ที่
สิบสี่
สิบสี่มันวัน อาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ส่งเขากลับโรงเรียน สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง
สี่โมง
เขาถึงโรงเรียนแล้ว ตั้งแถวนะคะแล้วก็เดินเข้าโรงเรียนแล้วก็ยืนมองทำกิจกรรมปกติอะไรปกติไม่มีอะไรเลย แต่ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันหลังจากที่พี่ส่ง ลูกพี่เข้าไปในโรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้น วันอังคารที่สิบเจ็ด
ค่ะ
มีผู้พัน กองพันสองโทรมาหาพี่
สิบเจ็ดตุลาคม
ใช่วันที่เขาเสียชีวิตแหละ เอาคร่าวๆนะ
ได้ได้
ประมาณสิบเอ็ดโมงหรือยังไงเนี่ยถ้าจำไม่ได้มันต้องดูในเนี้ยอีกมันเยอะมาก
ได้ค่ะ
แล้วก็ ให้ สายพี่คุยกับลูก ก็ได้คุยแต่เขาไม่พูดหรอกเขาไม่พูดอะไรมากเขาพูดไม่ได้ พอผู้พันอยู่ด้วย แต่อีกสักพักหนึ่ง คุณหมอก็โทรมา คุณหมอที่กองแพทย์ก็โทรมาว่าคุณแม่ อ่าคุณหมอนั่งคุยกับน้องน้องบอกว่าน้องอยากลาออกพี่บอก อะไรวะ เราก็บอกว่าหมอเดี๋ยว เราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะสิ่งที่เราอาจจะเข้าใจกันผิดน่ะมันก็ก่อนหน้าที่จะมารับลูกแล้วลูกก็บอกโอเค อ่าผมรอก็รับก็กลับไปทำกิจกรรมปกติ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีน้องเมยยืนคุยกับพันเอกหญิงยุพรผู้ช่วยผอ.กองแพทย์ จากนั้นพันเอกหญิงยุพรพาน้องเมยเข้าไปคุยต่อในห้องรับรอง ก่อนจะโทรบอกแม่ว่าน้องเมยอยากลาออก
แล้วในวันนั้น
แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งลูกพี่โทรกลับมา
เมยโทรเอง
ไม่โทรเองหยอดเหรียญโทรกลับมา
โทรกลับมาหา
คุยกันได้สิบนาทีคือคุยกับคุณแม่เนี่ย
บอกได้ไหม
เราก็คุยกันไปเรื่อยๆว่าเออ ลูกเป็นยังไง มีอะไร ก็คุยกันไปเรื่อยๆสัพเพเหระไปเรื่อยๆ แต่มันมาสะดุดตรง ที่ว่าแม่ครับ ผมยังไม่หายเลย ผมระบมไปหมดแล้วทั้งตัว ผมระบมอ่ะ นึกออกไหมว่าผมคำว่าผมระบมอ่ะ เออแล้วมันระบมจากอะไร แล้วก็ อย่าเชื่อ ผู้พัน
สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีน้องเมยโทรศัพท์ตู้โทรหาแม่ คุยกันเกือบสิบสองนาทีจนเหรียญหมด สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีน้องเมยใช้มือขวากุมบริเวณซี่โครงด้านซ้าย สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแพทย์นำตัวน้องเมยส่งโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ไม่ได้คุณแม่ต้องมาที่นี่ด่วนเฮ้ย อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น หมอมีอะไรหมอพูดมาสิ เรากำลังช่วยเหลือน้องเต็มที่ น้องไม่มีชีพจร โอ้โห อีกแล้วเหรอ เราเพิ่งเสียใจกับครั้งแรกมานะ หนนึงแล้วอะ แล้วครั้งนี้ได้ยินอีกแล้วเหรอ
เหมือนหนังที่ฉายซ้ำแต่ตอนจบไม่เหมือนเดิมเพราะครั้งนี้น้องเมยไม่กลับมาส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ระบุหัวใจวายเฉียบพลันนั่นยิ่งทำให้ครอบครัวมึนงงเพราะการจะเข้ามาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารไม่ใช่ง่ายๆน้องเมยผ่านการทดสอบมาทุกด่านเขาไม่ใช่คนไม่แข็งแรง ครอบครัวจัดงานศพให้น้องเมยจนถึงวันเผา แต่เพราะยังมีคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ จึงเกิดการเผาศพหลอก แล้วนำร่างน้องเมยไปชันสูตรรอบสอง
สรุปเลยเนี่ย พี่สาวบอก ไม่เผา
พอถึงวันจะเผาไม่เผา
ไม่เผา มันมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เหมือนน้องต้องการจะบอกหนู ไม่เอาหนูไม่เผา
สมองหัวใจเนี่ยถ้าบอกว่าจะขอเอาไปวินิจฉัยต่อเพราะว่าไม่พบสาเหตุหนูยินดีแต่ก็ไม่มีใครแจ้งหนูเหมือนกันแล้วจนไปผ่ารอบสองเนี่ยหนูถึงรู้ว่า สมองหายหัวใจหายของสำคัญที่เราก็อยากจะรู้ต่อเนี่ยหายหมดเลย
คือเรื่องสมองหายเรื่องอะไรผมไม่ทราบเลยเนี่ยเพิ่งมาทราบเมื่อคืนนี้หลังจากที่คุยกับผอนิกรที่ที่เขาไปพบเมื่อวานเนี่ยนะฮะแล้วก็เลยแจ้งไป
คือเราเราไม่รู้อยู่แล้วทางโรงเรียนไม่เกี่ยว ก็รู้จากน้องเขาใช่ไหม
ครับ
บอกว่าช่วยตามให้หน่อย
ผมไม่มีใครแจ้งผม
เข้าใจไหมฮะ
ว่าว่าอะไรฮะ
ว่าเขาเก็บไว้ทั้งหมด
เพราะไม่รู้เลยว่าคุณจะเอาไปผ่าซ้ำ
ไม่แต่ตอบว่าบางส่วน
จะไปพิสูจน์ซ้ำ
อ๋อนี่
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้อยากเอาไปผ่าซ้ำหรอก
ไม่คือคือคือถ้าถ้าถ้าเอาไปพิสูจน์ซ้ำแล้ว
ถ้าถ้าไปแจ้งเขาก็จะให้ไปเลยที่เขาบอกนะฮะ
หมอที่เขามาเจอเขาไม่ซ้ำเขาไม่เจอใช่ไหมเขาสามารถจะขอได้
ถ้าขอได้เลยเป็นสิทธิ์
เขาขอได้
สิทธิ์ของญาติอยู่แล้ว
กองทัพบกชี้แจง เก็บอวัยวะน้องเมยไว้ เพื่อออกรายงานสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งจากการตรวจภายนอกนะครับเราไม่พบว่ามีบาดแผลประทุษกรรมตามร่างกายอะไรเราจึงผ่าเปิดภายใน นะครับก็ซึ่งก็พบว่ามีกระดูกซี่โครงซี่ที่สี่ข้างขวาหักนะครับมีรอยช้ำของกล้ามเนื้อหน้าอกข้างขวาและบริเวณชายโครงข้างซ้ายนะครับสิ่งสิ่งที่พบสิ่งปกติ เพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ว่าไอ้รอยช้ำหรือกระดูกซี่โครงหักเนี่ยมันทำให้เสียชีวิตได้เราจึงจำเป็นที่จะต้องตรวจทางกล้องจุลทรรศน์เพิ่มเติมจึงต้องเก็บอวัยวะนะครับโดยทั่วไปแล้วการผ่านะครับเก็บอวัยวะเราจะแรนดอมเราจะสุ่มตัวอย่างอวัยวะทุกอวัยวะ นะครับผมไว้ นะครับประมาณ หัวแม่มือหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือหรือบางคนแล้วแล้วแต่แต่ว่าสไตล์ผมอาจจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งออแกนอวัยวะไว้ครึ่งหนึ่ง นะครับผมเก็บไว้แต่ สิ่งที่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เคสที่เสียชีวิตตายผิดธรรมชาติและไม่ทราบสาเหตุส่วนใหญ่ ทางการแพทย์มักจะอยู่ที่สมองและหัวใจ นะครับเราจึง ดู เป็นพิเศษคือสมองและหัวใจแต่ ทาง กายภาพนะครับ สมองนั้น ลองคิดดูว่ามันสดสดจะลักษณะคล้ายกับเต้าหู้ไข่ไก่นะครับซึ่งซึ่งนิ่มมากถ้าทำไม่ดีอาจจะเละจากอะไรเราต้องทำการฟิกฟอร์มาลีนนะครับเพื่อให้แข็งและสามารถจะเอาไปทำสไลด์ได้ซึ่งขั้นตอนการฟิกฟอร์มาลีนนั้นนะครับผมเราก็ได้เราจึงได้เก็บสมองไว้ทั้งสมองและหัวใจ ทั้งหัวใจไว้ฟิกฟอร์มาลีนเพื่อ ในการทำสไลด์นะครับผมจริงแล้วเมื่อต้นเดือนนะครับได้ได้คุยได้ประสานกับทางทางญาติทางพี่สาวไว้แล้วว่าเราได้เก็บไว้หมดและเราพร้อมคืนเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีขั้นตอนหน่อยนะครับเราอาจจะต้องเราได้แนะนำทางญาติไปแล้วว่าให้คุณประสานทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเพื่อขอรับคืนไปได้เลยแล้วก็พร้อมที่จะคืน
ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครอบครัวเดินทางไปรับอวัยวะน้องเมยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ คดีน้องเมยล่วงเลยมาถึง แปด ปี อย่างน้อยวันนี้แม่ก็ได้ล้างคำครหาให้ลูกชายที่ถูกป้ายสีว่าเป็นคนโกหก
คุณแม่สู้มาขนาดเนี้ยเพราะว่าจะมาแก้ข้อกล่าวหา ที่ว่าเขาบอกว่าน้องผิดระบบกิตติศักดิ์เนี่ย พี่แก้ได้แล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเมยไม่ได้ผิดระบบกิตติศักดิ์นะคะ ไฮไลท์เนี่ย ที่เป็นการสอบสวนของกองทัพเอง ว่าน้องได้รับอนุญาตให้ใช้บันได แต่จำเลย ไม่ฟังและบอกว่าน้องโกหกเรามีหลักฐานนะคะไม่ใช่ไม่มีเราไม่สามารถที่จะโกหก กับใครได้ไม่เหมือนกับเขานะแต่ไอ้คนที่ผิดระบบเกียรติศักดิ์ที่ว่าน้องโกหกเนี่ย มันทำผิดซะเองเนี่ยกองทัพว่ายังไง อยากย้อนถามจริงๆนะ
ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะท่านกิติรัตน์พันเพชรเนี่ยลองตรวจสอบดูที่ว่าถ้าเขาโดนคดีในลักษณะอย่างนี้สมควรที่จะเป็นตำรวจอยู่อีกไหม นะผมฝากถามท่านจริงผมก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปได้ถ้าผมมีโอกาสผมจะให้ท่านนายและทีมงานทำหนังสือไปสอบถามท่านว่าท่านจะทำยังไงให้ได้มั่ง ในลักษณะอย่างนี้ ผมก็กลัวว่าถ้าเป็นตำรวจในลักษณะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมีคดีที่ผ่านๆมาที่พี่ๆน้องๆเราเลยเห็นนะว่ามันเป็นยังไงถูกไหมครับไอ้คนที่ดีผมก็ชมเชยเขาไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ตำหนิกัน ถูกไหมครับ ที่ผมจะฝากก็คือฝากตรงนี้ฮะกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณแม่เขาไปแจ้งความไว้ที่สน.พญาไทนะการผ่าชันสูตรครั้งแรกของพระมงกุฎเนี่ย ถึงปัจจุบันนี้ทางร้อยเวรที่สน.พญาไทแจ้งกับผมมาว่า มีหนังสือไปเรียกสองครั้งแล้วหมอไม่มา อ้าวผมก็ถามว่าทำไมไม่ออกหมายจับ ถ้าเขาไม่มาใช่ไหม แล้วเขาไม่มาทางตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ก็เฉย
อืม
นี่ไงครับมันถึงเป็นตัวอย่างที่ว่าตำรวจดีและตำรวจไม่ดี ผมก็เลยไม่รู้ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีมันติดใจเรื่องนี้มากๆเลยตำรวจไม่กล้าออกหมายจับทหารเพราะอะไร
คือ เราร้องเรื่องว่าทำให้อวัยวะเนี่ยเสียหาย อวัยวะหายและทำลายอวัยวะ ถามว่า ไม่ ไม่ทำลายยังไงเราก็ไม่เข้าใจไม่ทำลายยังไงเพราะว่า หนังสือเขาก็ออกมาว่าที่หมอเขาไปตรวจก็คือมันเหมือนสารพันธุกรรม น้อยจนไม่สามารถตรวจได้ อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้นะแล้วก็ มีอวัยวะบางอย่างที่ไม่มีสารพันธุกรรมเลย
แปด ปีคดีน้องเมย ยุติธรรมแล้วจริงหรอ เป็นคำถามที่สังคมยังกังขา กับการที่น้องเมยต้องจากไปพร้อมความฝันในโรงเรียนเตรียมทหาร